พิเศษหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าพิเศษหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ก็คราวที่แล้วพูดถึงผัสสะนะ ผัสสะนี่ก็ ดับผัสสะก็คืออริยมรรคมีองค์แปด ก่อนอื่นก็มรรคแปดทั้งนั้นน่ะ เป็นข้อประพฤติปฏิบัติพระเจ้าบอกทางนี้ทางเดียวไม่มีทางอื่น คือเอเสวมัคโคนัตถัญโยคือมรรคแปดก่อนอื่นต้องมีสัมมาทิฏฐิกันมา ทีนี้ก็อธิบายสัมมาทิฏฐิหลากหลายนะ ถึงพระสารีบุตร ข้อผัสสะ ผัสสะนี่ก็มันถ้าเราดับมันได้เนี่ย ผัสสะมันก็มีงั้นแหละ แต่มันไม่ทำให้เราเกิดความรู้สึกชอบชังไง ก็บอกแล้วบุหรี่เหล้าก็มีขายอยู่นะคนสวยคนหล่อก็มีอยู่งั้นแหละ แต่มันไม่ดึงดูดเราไปให้ก่อให้เกิดเวทนาชอบชังได้ไง ก็เพียงแต่ว่าสักแต่ว่าสักแต่ว่า จำได้ไหม ที่ที่พุทธเจ้าสอนมาลุงกยะ กับสอนพายะทารุจริยะ นะ พายะทารุจริยะที่เป็น คน คนอะไรอ่ะ เป็นสูตรชั้นสูตรชั้นจันทานน่ะนะรับใช้ก็อย่างเดียว อ่อนยอมแพ้เขาทุกตลอดเวลา ก็ได้อาศัย กินอยู่เท่านั้นเองอ่ะได้กินได้นอนเท่านั้นเองไม่มีรายได้อะไร เพราะสมัยนั้นอินเดียก็แบ่งเป็นสี่วรรณะ กษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทร ส่วนจันทานนี่เกิดจากต่างวรรณะผสมสู่กันลูกออกมาก็จะเรียกจันทาน นะไม่มีสิทธิ์ น้ำในบ่อเนี่ยนะ วรรณะอื่นใช้ได้แต่จันทานใช้ไม่ได้ สูตรใช้ไม่ได้ สูตรใช้ได้เก็บอุจจาระ เก็บอุจจาระไปทิ้ง นะเนี่ยมีหน้าที่อย่างเงี้ยเป็นหลัก นะ แล้วก็ได้ข้าวกินนะ มันเหมือนขอทานขอทานก็ยังได้เงินได้ทองเยอะ แต่สู่จันทานไม่ได้เลยเลยได้อาหารกินเท่านั้นแหละ นะเพราะงั้นก็จะยอมทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นการที่ว่าพอยอมหมดทุกอย่างคล้ายๆมันมันหมดตัวตนอ่ะมันไม่มีตัวตนที่จะไปยึด ว่าฉันก็เป็นประชาธิปไตยนะเรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่ นะ ไอ้สิ่งที่เรียกร้องนี่ไม่ใช่เลยเพื่อจะตัวเองจะได้เป็นใหญ่ <laughs> เอาสังเกตดูสังเกตดู นะเป็นข้ออ้าง นะ ทีนี้ก็ ก็อะไรอ่ะอ้างเพื่อจะ ตัวเองจะได้ทำตามใจ นะ เอาทีนี้ ทีนี้ก็ได้ข่าวเรือแตกไง เรือแตกก็จมน้ำ ว่ายพยายามว่ายขึ้นฝั่งก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็เอาใบไม้เอาเอาเปลือกไม้ใส่ คนก็เอาเป็นพระอรหันต์ ก็เลยบูชา แต่เทวดาบอกว่าเทวดาคือตัวเองอะจิตจิตดีของตัวเองเฮ้ยเราไม่ได้เทวดาหรอก นู่นเทวดา เราเราไม่ใช่อรหันต์หรอก อรหันต์คือพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่ก็ก็เลยตามไป เทวดาคือจิตใจสูงของท่านน่ะ บอกตัวท่านเองไม่มีใครมาบอกหรอก นะ จิตสูงก็บอกพุทธเจ้าอยู่ที่นู่นที่นี่อ่ะก็ตามไป ขอให้พระเจ้าบอก การเป็นอรหันต์มันมันมีหลักมีหลักยังไง พระพุทธเจ้าค่ะ พายะ เรากำลังบิณฑบาตในหมู่บ้านอยู่ไม่ใช่เวลาที่บอกสอน ครั้งที่หนึ่งก็แล้วครั้งที่สองก็แล้ว ครั้งที่สาม ข้าพระองค์เจริญ ชีวิตคนเราไม่แน่นอน ก็ผมเองไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ พระองค์ก็เหมือนกันไม่รู้จะ ปรินิพพานเมื่อไหร่ ไม่รู้เพราะฉะนั้นมันเวลามันไม่คอยใครนะพระเจ้าค่ะ อ่ะงั้นเธอฟังดี ตาเห็นรูปก็สักแต่ว่าสักแต่ว่าหูได้ยินเสียงก็สักแต่ว่าสักแต่ว่า นะจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสก็แต่สักแต่ว่าสักแต่ว่า ติดไปเสวยอารมณ์ก็สักแต่ว่าสักแต่ว่า คือไม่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 ไปชอบไปชังไง เวลากินก็อาหารก็กินก็กินไป ไม่ต้องชอบไม่ต้องชังกับมัน หูฟังเสียงก็ด่าก็สักแต่ว่าไอ้หมูไอ้หมาไอ้กาไอ้ไก่ เธอรออะไรก็สักแต่ว่าสักแต่ว่า นะตาเห็นรูปสวยงามก็ก็สักแต่ว่า ไม่ต้องไปชอบไปชังมัน อ้าวผมก็เป็นงั้นอยู่แล้ว เป็นอรหันต์เลยพอฟังสี่ห้าประโยค คำแค่นี้เป็นอรหันต์แล้วเพราะท่านเป็นอยู่แล้วไง เพียงแต่เอาสลากไปติด เพียงแต่รู้ตัว ใช่ไหมเมื่อก่อนไม่รู้ตัวเอาสลากไปติดแปะอ้าวคุณเป็นอรหันต์แล้ว มาลงกยะเหมือนกัน พระเจ้าบอกว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ใช่ไหมล่ะแปดสิบแล้ว ขอธรรมะสั้นๆ เจ้าบอกจะทำยังไงเธอเป็นผู้เฒ่าแล้วเนาะ อ่ะเอาสั้นๆถ้าสิ่งที่ใดก็แล้วแต่ ตาเธอไม่เคยเห็น เนี่ยทวารนอกทวารในไม่เคยเห็น ไม่เคยสัมผัส ไม่เคยมีความรู้สึก นะ เธอก็สักแต่ว่าเห็น เพราะเธอไม่รู้ไงเห็นผู้หญิงสวยเธอก็สวย เธอไม่มีอารมณ์ไง แต่คนที่เขามีอารมณ์โอ้โหสวยนี่อยากจะไปเสพ เขา อยากจะไปเสพสองว่าเนี่ยเขาเคยมีอารมณ์อย่างนี้ได้ข่าวเล่าลือมาว่าจะมีความสุขอย่างงู้นอย่างนี้เข้า ก็ก็สั่งสมเป็น เป็นอุปทานในจิต พอเจอขึ้นก็ไอ้นั่นเลยกามก็ขึ้น นั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินไม่เคยรับทราบอารมณ์เลยเนี่ย เราก็สักแต่ว่าสักแต่ว่า นะ นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเราไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้รับทราบอารมณ์มันก็ไม่มีปัญหาก็สักแต่ว่าสักแต่ว่า มาลงกยะก็เลยแบบโอ้ผมเข้าใจแล้ว คือ คือเรา ทวารนอกทวารในตากระทบหูจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสปากได้สัมผัส นะกายได้สัมผัสแต่ต้องนะ ผมถ้าเราขาดสติ เราก็จะเกิดชอบเกิดชังได้ นะให้มีสติท่านคิดอย่างนั้นให้มีสติว่าสักแต่ว่าสักแต่ว่ามันไม่เป็นไรคนเน่าเปื่อยผุพังหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันแปรปรวนหมด ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน มีแต่นิพพานในเที่ยงแท้แน่นอนต้องพลัดพรากจากกันแน่ ก็สักแต่ว่าสักแต่ว่า เห็นสาวโอ้เรามีครอบครัวเดี๋ยวเราก็ตาย ใช่ไหม แล้วเราก็ตาย แต่ไปมีลูกหลานก็ตายหมดเราก็ตายไม่มีอะไร เพราะงั้น อย่าไปติดยึดผูกพัน ดีที่สุดนะ อ่าทีนี้อีกคนหนึ่งเราก็ยกตัวอย่าง <laughs> เท่าที่จะจำได้นะ <coughs> พยศักดิ์ เป็นคนมีฐานะร่ำรวยมีภาษาสามฤดู คล้ายพระพุทธเจ้ามาก คล้ายเจ้าชายสิทธัตถะแต่ไม่ใช่ตระกูลของของ ของมหากษัตริย์นะเป็นตระกูลของพราหมณ์ใช่ไหมรวย ก็เป็นวัยหนุ่มก็ไปไปดูดนตรีไปอะไรก็แจกเงินให้เขาเขาก็เต้นต้องตั้งต้องตั้ง ดีแล้วได้รางวัลตบรางวัลตบรางวัลเอาเงินแจกแจก เอาเงินเป็นตั้งตั้งตั้งไว้ก็แจกแจก ก็แค่นั้นเอง จากวันไปเดือนที่เดือนนั้นปีหลายปีเข้า เกิดความเบื่อหน่าย ผู้หญิงก็เยอะแยะหมด นอนโป๊เปลือยกันก็อย่างนั้นแหละ ก็เกิดความเบื่อหน่ายนิพพิทา ก็เลยเดินออกมาขาดสติ รองเท้าทองหลุดลุ่ยไป เดินไปเดินมาเดินก็บ่นว่า วุ่นวายหนอวุ่นวายหนอวุ่นวายหนอ วุ่นวายหนอ เพราะไอ้ผู้หญิงที่สวยๆทั้งหลายเนี่ยนะ ที่เมื่อก่อนเราเคยชอบเนี่ย อีกไม่นาน เขาก็ตายอายุไม่ถึงร้อยเราก็ตาย ไม่มีอะไรเราเองเราก็ต้องตาย ไม่มีอะไร เราใช้เวลาเสียไปทำอะไร ไปแจก แล้วก็ไปเสพกับผู้หญิงคนนั้นคนนี้ไปเพื่ออะไร เดี๋ยวก็ตายกันหมด วุ่นวายโอ้ไม่มีทางออกในชีวิตเนี่ยคนมีบุญบารมี ก็เลยเดินเพ้อพกไปวุ่นวายหนอวุ่นวายหน่อยพระเจ้าได้ยินก็ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่วุ่นวาย ก็ไปหาก็เลยเทศ อนุไอ อนุปุพพพิกถา มีทาน นะเนกขัมมะ กามาทิทวะ สังสักขะ นะ คือให้รู้ว่าทานอานิสงส์ของทาน เนกขัมมะออกจากกามพยาบาทเบียดเบียนแล้วก็สวรรค์สังสักขะ สวรรค์ก็มีสวรรค์แท้สวรรค์เท็จ สวรรค์จริง ที่ไม่มีทุกข์มาเจือ ก็คือโลกุตระ นะ และโทษของกาม นะ มีความแปรผันเปลี่ยนแปลงไป ในที่สุด ก็มีสภาวะเออจริงอ่ะ เราทานสิ่งของ ทานสิ่งของมันก็เบื้องต้น ไอ้แต่ไอ้ทานติดที่เราไปติดยึดผูกพันเนี่ยออกไป เนี่ยเรากำลังคิดอ๋อเราต้องเอาไอ้ตัวนี้ออกไปเนาะ ออกไปมันก็จบ ก็เป็นเนคขมะนิสังสาออกจากกามพยาบาทเบียดเบียน ก็หมดราคะโทสะโมหะนั่นแหละ ก็สวรรค์แท้สวรรค์เท็จ เนี่ยนะ ก็ เป็นโสดาบัน พ่อมาตาม มาตามเจอก็ ไอ้ลูกหายไปไหน เก็บรองเท้าอะไรก็ตามฟังพระเจ้าพระเจ้าก็เทศอนุปุพพพิกถาอีกที คราวนี้ ยสะบรรลุเป็นพระอรหันต์ นะบวชแล้วเป็นก็บรรลุอรหันต์ซ้ำกันนี่แหละ เธอฟังอาตมาเนี่ย ฟังแล้วเธอพยายาม มัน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 ก็พูดเหมือนเดิม แต่เธอไม่เหมือนเดิมแล้ว เธอฟังเธอก็พิจารณาใคร่ครวญใช่ไหม เธอฟังธรรมสม่ำเสมอ แล้วก็สนทนากับเพื่อน มันก็จะแตกก็จะเพิ่มสัมมาทิฏฐิ นะแล้วก็สงบในธรรมขณะนั้นก็ใคร่ครวญไปด้วย สงบในธรรม ไม่ชอบไม่ชัง ตลอดบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆบ่อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าบ่อยมากๆถ้าตลอดเวลาได้เธอก็จะบรรลุได้เร็ว เสร็จแล้วเธอก็จะเห็นแจ้งธรรม เห็นมันไม่มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนเพราะเราสงบเนี่ย เราจะทำอะไรก็แล้วเราจะไม่ เราจะจะไม่ละการหลีกเร้นพระพุทธเจ้าเองพระอรหันต์ในสมัยนั้นก็ตาม พอเสร็จภารกิจก็หลีกออกเร้น คือไปอยู่คนเดียวพิจารณาใคร่ครวญไป สงบในธรรมขณะที่อยู่ใครก็สงบในธรรมเลยก็พูดแต่หลักเลยก็เลยไปเรื่อยๆไม่หวังลาภยศสรรเสริญไม่หวังอะไรทั้งนั้นแหละ ปรารถนาให้คนเขาพ้นทุกข์อย่างเดียว นะ ก็เป็นอรหันต์ เนี่ย ยกตัวอย่างแค่นี้พอนะ เนี่ยมันก็มันเกิดจากผัสสะ ผัสสะเป็นเหตุเกิดเนี่ย มูลสูตร จำได้แล้วนะมูลสูตรต้องมีฉันทะเป็นมูลฉันทะแปลว่ามุ่งหมายปรารถนา มุ่งหมายปรารถนาอะไรเราก็ทำเต็มที่ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาฉันทะก็ ทำเต็มที่ จิตติดก็จดจ่อ วิมังสาพิจารณาแต่เนื้อ นะ อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะก็เพียร ใช่ไหม เนี่ยพอตั้งเป้าหมายฉันทะเป็นมูล มนสิการเป็นแดนเกิดพิจารณาไปถึงที่เกิดพิจารณาไปที่เกิดแล้วแล้วระดับ ดับไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่เกิดได้แต่เหตุเกิดมาจากผัสสะผัสสะเป็นเหตุเกิด ผัสสะเป็นเหตุเกิดที่เกิดชอบเกิดชัง ผัสสะก็เนี่ยทวารนอกทวารในเนี่ยกระทบ มันก็ดับมันให้ได้ อ่ะ ก็ทีนี้ก็ข้อสิบเอ็ดต่อนะเดี๋ยวมันจะซ้ำไป <laughs> เดี๋ยวคนฟังเก่าๆเดี๋ยวเกิดเบื่อ <laughs> แต่ทบทวนอ่ะเธอทบทวนดูนึกสิเออ มาเคยพูดไปแล้วก็เอาไอ้ของเก่าๆมาพูดเสริมเท่านั้นแหละ ข้อเก้าสิบเก้าในเล่มสิบสองหน้าเก้าสิบสี่เรื่องอายตนะ ภิกษุเหล่านั้นชื่นชมในดีภาษิตของพระสารีบุตรดีจริงขอรับเราได้ถามแล้วก็ได้ถามปัญหาต่อไปมีอีกไหมพระเจ้าข้าที่เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ย นะ พระนนท์ไม่ใช่พระเจ้าข้า มีอีกไหมขอรับนะขอรับพูดผิดไป ไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้ดู <laughs> พูด นะ พระสารีบุตรบอกนี้ เมื่อใดอริยสาวกรู้ชัดอริย อายตนะหกประการเหตุเกิดอายตนะหกประการความดับอายตนะหกประการข้อปฏิบัติให้ดับอายตนะหกประการ แม้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหละอริยสาวก ก็ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิมีความเห็นตรง มีความเลื่อมใสแน่วแน่เป็นอมตะนะ เข้าสู่ธรรมวินัยนี้ คือนิพพานนะ ธรรมวินัยนี้มีนิพพานพ้นทุกข์ เป็นอมตะเท่านั้นแหละ มีแค่นี้ นะ อายตนะหกเป็นอย่างไรเหตุเกิดเป็นอย่างเหตุเกิดอายตนะหกเป็นอย่างไร ดับยังไง แล้วก็วิธีจะดับอายตนะทำยังไง วิธีจะดับอายตนะ ดูแล้วเราพอรู้แล้วอายตนะคือสะพานเชื่อมต่อไปยังทวาร นะ พอพอมันเชื่อมต่อตาเห็นรูปหมดหมดหน้าที่ของอายตนะ ตอนนี้ก็เป็นทวาร ประสาทรูปแหละ รับหน้าที่ต่อ ไปคบโคจรรูป วิญญาณรู้จักษุวิญญาณ จำสามหัวใจได้ไหม นั่นแหละก็เกิดเวทนาเวทนาเกิดตัณหาเกิดเวทนาหกตัณหาหก อ่ะนะ อายตนะคือ อายตนะคือตา หูจมูกลิ้นกายใจนะ เพราะนามเกิดเหตุเกิดอายนะจึงมี นึกถึงปฏิจจสมุปบาท เพราะอนุสัยอาสวะก็ทำให้เกิดอวิชชา เมื่อมีอวิชชาก็จะทำให้เกิดสังขารสังขารก็ทำให้เกิดวิญญาณ วิญญาณก็จะทำ มันรู้รู้ไปรู้รู้ที่รูปรูปคือสิ่งที่ถูกรู้นามคือตัวไปรู้ ก็รู้รูปนาม พอรู้รูปนามมันก็จะเป็นอายตสลายตนะ เชื่อมต่อไปยังอายตนะหรือสลายตนะ นะเชื่อมต่อไปยังทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นมันเกิดจากรูปนาม นามรูปเกิดเหตุเกิด อายตนะหกประการจึงมี ถามลองย้อนถามดูว่า นามรูปเกิดจากอะไร ใช่ไหมนามรูปเกิดอะไรนามรูปก็เกิดมาจากวิญญาณธาตุรู้อ่าใช่ไหม อ่ะนามรูปนะเกิดแห่งหก และอายตนะเกิดจากอะไรสลายตนะก็เกิดจากนามรูปเห็นไหมล่ะ พอมีนามรูปมันก็ ผ่านไปยังสลายตนะ เหตุเกิดคืออายตนะประการจึงมีเพราะมีนามรูป เพราะนามรูปดับความดับแห่งอายตนะหกจึงมี นามรูปดับ นามรูปดับคือเราไม่ต้องไปรู้สักแต่ว่าสักแต่ว่าไง ไม่ต้องรู้หรอก นามไม่ต้องไปรู้หรอก ผู้หญิงสวยจะจีบจะอะไรมันจะเป็นยังไงไม่ต้องไปรู้ มาแต่เด็กๆเลยเจ็ดขวบมาพระเจ้าพาราหุลมาเลยไม่ต้องไปรู้หรอก เอาแค่นี้มาบวชมารู้เนี่ย มารู้ไอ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 ้ต้นเหตุแห่งทุกข์ก็ดับต้นเหตุแห่งทุกข์ได้ก็จบ ว่างั้นนะ ไปยิ่งรู้ยิ่งติดไม่ใช่ยิ่งรู้ยิ่งมีประสบการณ์ อาตมาหลงผิดมาตั้งโอ้ยกว่าจะละได้ ตอนไม่รู้มันก็ไม่มีอะไร มันก็เฉยๆเอ้าเธอดูเด็กสิ พ่อแม่เขาจะ แหม พ่อแม่เขาจะจูบกันก็จะอะไรก็เฉยๆอาตมาเคยเป็นเด็กเชื่อป่ะอาตมาเคยเป็นเด็กมาก่อน พ่อเป็นตำรวจ ไปคุมงาน พระพุทธบาทสระบุรี เอาจาก จากที่อื่นมาใช่ไหมเราก็มาพักที่โรงแรม โรงแรมนั้นเราเป็นเด็กอะ เด็กไม่รู้เรื่องแต่นี้เขาเขานอนกันผู้ชายผู้หญิง นอนกันนี่มันมีรูมาก็เสียงอะไรดูดู เสียงร้องเสียงอะไรมาดูอ๋อผู้ชายผู้หญิงเขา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 จัดการกันอะ โอ้ยมาตกใจเลยนะ ตกใจเลยอาตมาไม่ได้คิดไม่ได้คิดว่าจะไปอยากนั่นอะไรหรอกตกใจกลัว ปิดประตูเลย กลัว กลัวแล้วก็ ยังไงอ่ะอ้าวพ่อเขาเวรนานมาพ่อก็เปิดก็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 ไม่กล้าเปิด พวกกลัวเขา จะมาเล่นงานเราเนี่ย มันใกล้เคียงกับสักแต่ว่าสักแต่ว่าใช่ไหม มันไม่เกิดชอบเกิดชังนะแต่มันเกิดความกลัว เนี่ยมัน ตอนเป็นเด็กๆเนี่ย งั้นถ้าตอนเด็กมาปุ๊บเนี่ยนะ แล้วมาศึกษาธรรมเลยเนี่ยนะมันก็ไม่ต้องไปชอบไง มันก็ละได้ง่ายรู้ความจริงสัจจะแล้วก็จะเกิดหิริโอตตัปปะ ละอายเกรงกลัวต่อบาปพูดถึงเออมันจะติดยึดไปนานแสนนานนะวิบากกรรมที่เราไปติดยึดผูกพันนะเราจะตายที่เกิดเป็นเปรตนรกสัตว์อสุรกายเยอะแยะมากมาย นะไม่ได้จบจากสิ้นนะงั้นเราจบไปแล้วเนี่ยเราจะเกิดอีกก็ได้ไม่เกิดอีกก็ได้เพราะเราเป็นอรหันต์แล้วเนี่ย เราจะเกิดก็ไม่มีโทษมีภัยกับใคร เราเกิดมาก็ช่วยเขาต่อ ไม่เสียเวลา บำเพ็ญบารมีให้สูงขึ้นสูงขึ้นเป็นพระโพธิสัตว์ไป นะ เราก็จะเป็นสัตสัตบุรุษอย่างน้อยก็เป็นสัตบุรุษก็รู้ว่าใครเป็นพระโพธิสัตว์มั่งแต่คนไม่รู้น่าสงสาร พระโพธิสัตว์มาช่วยอาตมาเห็นนี่นะ ในหลวงรอเก้ารอสิบนี่เห็นชัดเจน คนเขาเป็นอาสาบุรุษเขาก็ไม่รู้ก็ด่า เขาก็ด่า ใส่ร้าย ประยุทธ์ที่คนหนึ่ง ด่าใส่ร้าย นะ ก็จะก็รับวิบากไปเพราะเขาเป็นอสัตตบุรุษนะเขารู้วิชาทางโลกมั่งรู้ประวัติศาสตร์เป็นไงเขาพูดตาม ประวัติศาสตร์แต่เขาไม่เคยเขาไม่มีประสบการณ์ปกครองเขาไม่รู้หรอก เขาก็พูดเอาเอาเท่ เพื่อให้มวลมาฟังกันเยอะ ก็ได้เงินบริจาค ปากเขาก็พูดบริสุทธิ์บริสุทธิ์อะไรต่ออะไรเนี่ย เนี่ยเขาไม่รู้เขาไม่รู้สัตบุรุษอสัตบุรุษสัตบุรุษนี่สำคัญนะ ถ้าเธอไม่เข้าใจสัตบุรุษเป็นเบื้องต้นนี่นะ จะทำให้เธอมิจฉาทิฏฐิ มีทิฏฐิที่ไม่ถูกต้องได้ เพราะสัตบุรุษเขาไม่สอนเธอ แม้แต่มันก็อยากจะทวนหลายๆครั้งนะเรื่องสัตบุรุษเนี่ย เป็นสัมมาทิฏฐิอย่างหนึ่ง ถ้าเธอไม่รู้สัตบุรุษอสัตบุรุษคนพาลบัณฑิตเธอไม่รู้เธอก็ มิจฉาทิฏฐิความเห็นที่ไม่ถูกสำคัญมากเลย เนี่ยพอนามรูปดับ กับความดับแห่งอริยะจึงมี คือไม่รู้รูปไม่รู้สิ่งที่ถูกรู้มันรู้แต่สักแต่ว่าสักแต่ว่า มันก็ไม่ชอบไม่ชังไง ข้อประหยัด ให้ดับ ให้ดับอายนะคือสัมมาทิฏฐิเนี่ยอาตมาพูดเรื่องสัมมาทิฏฐิเนี่ย นะการที่ดับ ทำไงจะสักแต่ว่าได้ ก็ถือศีลนั่นแหละเป็นหลัก สัมมาทิฏฐิ มรรคแปดอริยมรรคอันมีองค์แปดนะเมื่อใดอริยสาวกรู้ชัด อายตนะหกประการ เหตุเกิดแห่งอริยหกประการความดับอริยหกประการก็ไม่หมายถึงดับหกประการเมื่อนั้นแหละ เธอก็จะราคานุสัยด้วยประการทั้งปวงนี่ย่อๆแล้วกัน นะพอราคานุสัยก็ ก็ไม่มีอวิชชาก็จะมีวิชาแทนนะ ดับอวิชชาได้วิชาก็จะเกิด เป็นผู้ทำให้สุดแห่งทุกข์ได้แม้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ เห็นตรงเห็นตรงคือสัมมาทิฏฐิ มีความเลื่อมใสแน่วแน่เป็นอมตะมาสู่ธรรมวินัยนี้ นิพพานเอาวันนี้ก็พอสมควรเวลาอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม เพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม มีปัญหาก็ถามได้ จะติติงอบรมแนะนำตักเตือนสั่งสอนก็ยินดีนะเจ้าคะ ถ้าเห็นว่า TikTok YouTube ในนามมูลนิธิจิตธงธรรม หรือ Facebook ในนามสุภลักษณ์วิมุตติพจน์ช่องนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ